มาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ น้าจ๊ะพามากินแกงเห็ดพี่น้องเนาะ แกงเห็ดฟางครับพี่น้อง แกงเห็ดฟางใส่หมากอึครับ หมากอึครับพี่น้อง มาครับ อันนี้เฮาก็สิใส่เห็ดก่อนพี่น้องเนาะ สิเอาเห็ดลงก่อนพี่น้อง เอาเห็ดลงก่อนครับ เอาเห็ดลงไปครับพี่น้องเนาะ เห็ดลงไปเลย เอาเห็ดลงก่อนพี่น้องเนาะ นี่ครับ แกงเห็ดแซ่บๆ เห็ดฟางครับ ซื้อมาถุง 40-50 บาทพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นบักอึพี่น้อง นี่ครับ แกงเห็ดแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ เพีย น่ากิน น่ากินพี่น้องอะ เป็นตาแซ่บ เป็นตานัว โอ้ แต่หากบ่ใส่พริกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่พริกครับผม บ่กินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้องเนาะ โดนกินเทื่อก็บ่ค่อยกินเผ็ดครับพี่น้อง ไปกินแบบเด็กน้อยครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามน้าจ๊ะเด้อครับ สวัสดีครับ